สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike DIY ครับ วันนี้ Bike DIY ขอพาทุกคนมาเข้าเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์สักนิดหนึ่งนะครับ นอกจากเรื่องของจักรยานนะครับผม ก็ช่องนี้หลากหลากหลายสไตล์นะครับ <laughs> อันนี้เป็น Mechanical Keyboard นะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเอามา ให้ผมเปลี่ยนปุ่มให้นะ จริงๆผมไม่เคยทำนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่ามันก็ไม่ได้ยาก เพราะว่า ให้บัดกรีออก ผมก็รู้ว่าบัดกรียังไง ก็มันจะมีสองขา ปุ่มเนี่ย ก็จะมีสองขานะครับ เนี่ยนะครับ มีสองขาเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ บัดกรีออก เพราะว่าปกติเนี่ยมันจะถูกติดตั้งเหมือนปุ่มพวกนี้นะครับ พอเราบัดกรีเสร็จเนี่ยขาจะหลุดออกมาง่ายๆ แต่ว่า ขั้นตอนในการที่จะแกะเขาออกมาเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ หนึ่ง ตัวดูดตะกั่วนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวดูดตะกั่ว นะครับ แล้วก็หัวแรงนะครับเนี่ยหัวแรง อันนี้ผมใช้ฮาโกะนะครับ ก็แล้วแต่ที่เรามีก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีหน่อยก็เรื่องของความร้อนอุณหภูมินะครับ ที่เหมาะสมแล้วก็ อาจจะใช้ น้ำยาฟัก ช่วยด้วย ฟักแบบนี้หรือว่าฟักธรรมดานะครับ ฟักแบบนี้ก็ได้นะครับ ฟักธรรมดานะครับ ใช้ร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ เหล็กแบนๆสักอันนึงเอาไว้งัด ช่วยงัดออกนะครับ เพราะว่า มันก็ ติดหนึบพอสมควร แต่ว่าถ้าเราเอาตะกั่วออกหมดแล้วจริงๆเนี่ยมันก็เอาออกง่ายๆนะครับ แทบจะไม่ได้งัดอะไรเลย แต่ว่าผมก็ใช้งัดช่วยกันงัดนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องของตะกั่วที่ต้องเอามา มาเติมเข้าไปก่อนที่จะ ดูดตะกั่ว ตัวเก่าออกนะครับ เนี่ยประมาณนี้ แต่จริงๆผมใช้เส้นใหญ่กว่านี้ อันนี้เป็นตะกั่วงานซ่อมนะครับ จริงๆเนี่ย เส้นประมาณนี้แต่มันหมดไปแล้ว เหลือเหลือแค่นี้นะครับ ก็ อันนี้ผมเอาออกเมื่อคืนนะครับ ก็เกือบจะหมดแล้วก็เหลือไว้แผงด้านบนนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าเขาจะเปลี่ยนเป็น จากปุ่ม สีนี้นะครับ สีน้ำเงินสีฟ้านะครับ จะเปลี่ยนเป็นน่าจะสีเขียวมั้งนี่เขาไหมผม อันนี้ นี่ครับ เปลี่ยนเป็นสีนี้นะครับ ทุกคน นี่นะครับ เป็น yellow หรือว่าออก ออกคล้ายๆเขียวนะครับ ก็น่าจะสีไฟสวยดีนะครับ แต่ในนี้ไม่รู้ว่ากี่ปุ่มเขาให้มาทั้งกล่องเนี่ยไม่รู้จะพอหรือเปล่า <laughs> นะก็น่าจะพอนะ นี่เขาเอามาให้ นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ว่าทำยังไงให้มันออกง่ายๆนะครับ แต่เปลี่ยนทุกคนเปลี่ยนเป็นอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่า เทคนิคที่เราจะเอามันออกง่ายๆนะครับ เราจะต้องทำยังไง โอเค เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ ก็ สิ่งที่ต้องระวังในการทำนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่จะทำนะครับ ก็ระวังเรื่องของการใช้หัวแร้งนะครับ หัวแร้งเนี่ยเราอาจจะมาโดนหลอดไฟโดนขาหลอดไฟหรือมันไปแตะกันอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าไปโดนพลาสติกต่างๆ พวก ไอ ซี พวกอะไรปุ่มสวิตช์นะครับ เพราะว่าหัวแร้งเนี่ยมันร้อนทั้งแท่งนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เรื่องการใช้หัวแร้งนะครับ แค่เอ่อแต่ถ้าเป็นช่างเป็นอะไรอยู่แล้ว เป็นคนที่ทำประจำก็ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวมาดู ทางด้านนี้ อืม เนี่ยผมผมดูดออกไปสัก ก็พอประมาณแล้วนะครับ นี่นะครับ วิธีการดูด เดี๋ยวมาดู ตรงนี้ดีกว่าใกล้ๆนะครับ ก็ สำหรับหัวแร้งใครมีปุ่มกด เพิ่มความร้อนตรงนี้ก็จะดีนะครับ เวลาเราแช่ push high เห็นไหมครับ เวลากดแช่ไปปุ๊บหัวแร้งมันก็จะร้อนร้อนอุณหภูมิสูงกว่าปกตินิดนึง มันก็จะง่ายเวลาเรา เราจะละลายตะกั่วตรงนี้นะครับ เพราะตะกั่วตรงนี้บางอันมันเอาไม่ออกนะ เป็นตะกั่วน้ำยานะครับ น้ำยาโรงงาน นะครับ อย่างตัวนี้เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ มันต้องจิ้มไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วมันจะละลายเห็นไหมครับ เนี่ยพอตะกั่วละลายแล้วเราก็จะออกง่ายครับ เนี่ยนะครับ ก็คือจังหวะที่เรากดเนี่ย จังหวะที่เราไปแช่เนี่ย เรากดปุ่มนี้ด้วยนะครับ กดปุ่มนี้เข้าไปด้วย นะ แล้วก็ ตัวดูดนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ อย่าแช่นานนะครับ เดี๋ยวลายปริ้นจะลอกนะครับ เดี๋ยวหมุดพวกนี้อะไรมันจะลอกครับ แล้วก็พอเรา พอเราเอ่อ ดูดตะกั่วออกแล้วก็เอาหัวแร้งเนี่ยนะครับ ที่อุ่นๆอยู่ร้อนๆอยู่นะครับผลักผลักขาออกมานะครับ ผลักขาเห็นไหมครับผลักขาเขาออกมา เดี๋ยวเรามางัดอันนี้ดูนะครับ ว่ามันจะออกไหม ถ้าไม่ออกเราก็นะครับ เราก็ไปงัดเพิ่มนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ออกง่ายๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาขาไม่ขาดไม่หักไม่อะไรนะครับ ก็ตัวที่สองก็เหมือนกัน นะครับ ง่ายๆ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ลองเอาไปใช้ดู ตอนบัดกรีกลับคืนเนี่ย อันนี้ อันนี้ไม่ยากนะครับ อันนี้ไม่ยาก นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆ ครับ เราก็ลากตะกั่วเนี่ยนะครับ ลากหัวแรงกลับไปกลับมานะครับ เพื่อว่าให้ตะกั่วมันเกิดการเคลื่อนตัวนะครับ อ่านะครับ พอได้เต็มที่แล้ว อย่างเงี้ยมันแข็งมันแน่นมากเห็นไหมครับ เพราะว่าตะกั่วบางอันนี่มันแน่นมาก เราก็จำเป็นต้องใช้ตะกั่วนี้เติมลงไป ใช้ตะกั่วเติมลงไป ถ้าอันไหนมันแน่นมากนะครับ เอาตะกั่วเติมลงไปนะครับ เดี๋ยวนะ นะครับ เติมลงไปสักนิดนึงนะครับ ทำในกล้องนี่มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะว่าผมมองผ่านกล้องนะครับ เราก็จากนั้นเราก็ดูดนะครับ ดูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ อย่าจิ้มนานนะครับ อย่าจิ้มนาน จิ้มแล้วก็ดูดเลยนะครับ เห็นตะกั่วมันแตกๆออกแล้วก็จิ้มเลยนะครับ นี่เหมือนเหมือนอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย แล้วก็ดูดเลยนะครับ แต่ถ้าตัวไหนที่มัน ตะกั่วมันไม่ยอมออกเราก็ต้องใช้ ตะกั่วนี้เข้าไปล่อก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวเรามางัดอันนี้ออกนะครับ ตัวที่สองนี้ออกลองดูนะครับ เนี่ย งัดออกแล้วก็ตรงนี้งัด นี้ออกเหมือนกัน นะครับมันจะออกง่ายๆเนี่ยครับ ก็สะอาดสะอ้านดี ลายปริ้นอะไรก็ไม่ได้เสียหายนะครับเพราะว่า เราไม่ได้แช่หัวแรงนานเกินไประวังเรื่องการแช่หัวแรงนะครับอย่าไปแช่นานเกินไปนะครับอย่างนี้มันยังติดอยู่นี่อาจจะงัด งัดยากนะ ลองงัดดูก่อนมันจะออกเปล่า นะ อ่ามันจะออกนะครับอ่าออกนะครับเนี่ยเรียบร้อย โอเคครับก็วิธีการเปลี่ยนส่วนวิธีการ อ่าใส่คืนก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็แค่เราใส่กลับคืนไปนะครับเนี่ยมันอยู่ลายไหนก็ใส่กลับคืนไปนะครับใส่คืนไปก็ บัดกรีตะกั่วลงแค่นั้นเองนะครับแต่มันอันนี้มาแนะนำวิธีการเทคนิคการถอดนะครับ โอเคครับ สำหรับถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ